สวัสดีครับ วันนี้เพจพี่ทองหมูป่าหมูดำสัตว์เศรษฐกิจยอดนิยม วันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ การทำคอกแบบประหยัดหรือแบบลดต้นทุนสำหรับผู้ที่คิดจะเลี้ยงหมูป่าหมูดำ คอกที่ผมเลี้ยงเป็นคอกดินนะครับ ใช้วัสดุเหลือใช้หรือไม่ได้ใช้แล้วในบ้าน มาทำคอกแบบง่ายๆสไตล์โมเดิร์นหรือแถวบ้านเราเรียกเพิงหมาแหงนนะครับ วัสดุที่ใช้ก็มีไม้แผ่นที่ไม่ได้ใช้แล้วปีกไม้ ที่เหลือจากการแปรรูปไม้ไผ่บ้างครับ ส่วนมากของผมก็จะเป็นปีกไม้กับไม้ไผ่ ผมว่าไม้ไผ่นี่ใช้ได้ดีนะครับ ผมว่าเป็นไม้ที่เอามาทำคอกแล้วไม่ค่อยเหนื่อยครับ ตัดง่ายใช้ค้อนตีง่าย แข็งแรงดีนะครับ พอหมูผมกระโดดใส่ก็มันก็ไม่ได้หลุดไปไหน แถมลดต้นทุนครับ ลดแรงงาน ประหยัดงบประมาณด้วยนะครับ คอกผมมีอยู่4ช่องครับ ความกว้างความยาวก็ประมาณ1.50 เมตร คูณ2.20 เมตร ก็กว้าง1.50 เมตรครับ ความยาวก็2.20 เมตรหมูก็อยู่ได้นะครับ หมูรุ่นๆก็อยู่ได้ทั้ง2ตัวครับผมเคยเอาเข้าไปอยู่ด้วยกัน ก็4ช่องครับก็ใช้ประมาณ6เมตร ก็ใช้พื้นที่ประมาณ6เมตร ก็เลี้ยงได้ครับโอเคเลยก็ กว้างขวางครับ คอกของผมก็เป็นคอกดินครับ คอกดินนี่ข้อดีก็มีก็ประมาณว่า หมูป่าเราจะได้ไม่เครียดครับ มันจะได้ ดุนดินหากินดินที่มีแร่ธาตุ ที่เขาชอบอะครับ หากินรากไม้ที่อยู่ใต้ดิน คอกดินก็ดูดซึมฉี่และขี้หมูได้ดีนะครับ ก็ ถ้าสังเกตว่า มีพื้นแฉะในคอก เราก็หาแกลบมาโรย เพื่อดูดซับความชื้น แล้วก็ดูดกลิ่นครับทำให้คอกเรามันไม่มีกลิ่นครับ ผม จะมาบอกว่าผมใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการทำคอกนี้นะครับ ผมใช้ไปเพียง100กว่าๆครับ ผมใช้เงินในการทำคอกนี้ประมาณ100กว่าบาท ส่วนใหญ่ผมก็ เอาไปซื้อตะปู ตะปู3ครับ ตะปู3นิ้ว ตะปู2นิ้ว ส่วนหลังกะสีพวกส่วนหลังคานี่ผม ใช้เป็นสังกะสีบ้าง แล้วก็กระเบื้องบ้างครับ เป็นกระเบื้องที่มันไม่ได้ใช้แล้วครับ ไปหาขอ โรงเรียนที่เขารื้อกันบ้างครับ เขาไม่ได้ใช้แล้วก็เลยไปขอเข้ามา คอกแบบนี้ทำง่ายครับ ผมทำคนเดียวก็ใช้เวลาแค่2วัน เสาร์อาทิตย์ครับ ผมก็ทำแค่เสาร์อาทิตย์ เพราะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ผมต้องทำงานประจำครับ การเลี้ยงหมูป่าไม่ได้ใช้เวลามากนะครับในการดูแล ถ้าไม่ติด เล่นหรือยืนดูเหมือนกับผม ผมว่ามันเพลินดีครับ ผมก็เลยยืนดูได้ หลายๆชั่วโมง เล่นกับเขาบ้างให้เขาเชื่องครับ เลี้ยงหมูนี่ต้องเล่นกับเขานะครับ มันจะได้เชื่อง อย่าไปตีเขาครับ มันดุครับ สำหรับคนที่มีงานประจำก็เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมได้นะ ข้อดี ข้อนี้เลยผมขอแนะนำเลยคือ เลี้ยงเพื่อสร้างรายได้ครับ มันสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่งนะครับ ผมก็ยังถือว่าเป็นมือใหม่ในการเลี้ยงหมูป่าหมูดำนะครับ เพราะผมเพิ่งเลี้ยงได้ประมาณ5เดือนเองครับผมเริ่มเลี้ยงตั้งแต่เดือนกุมภา ผมก็ได้ พ่อ พันธุ์กับแม่พันธุ์ มาคู่หนึ่ง ตอนได้มาก็อายุประมาณ8เดือน ทั้งคู่เลยครับ แต่ตัวเมียมันท้องมา แล้วก็เพิ่งคลอดลูกได้5ตัว ลูกก็ได้ประมาณ1เดือนแล้วครับ เดือนกว่าๆแล้ว จะจับหย่านมแล้วครับ ผมก็ยังมีประสบการณ์น้อยครับ ผมเลี้ยงมา5เดือน ก็พยายามหาความรู้จากกลุ่มผู้เลี้ยงหมูป่า ในหลายๆช่องทางครับ ดู YouTube บ้าง ดูในกลุ่มบ้าง ปรึกษาเขาบ้าง เอามาปรับใช้ในการดูแลหมูป่าของเราครับ ผมขอแชร์ประสบการณ์สำหรับการทำ คอกหมูแบบประหยัดครับ สำหรับทุกคนที่คิดจะเลี้ยงหรือเพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับ ถ้าอยากแค่ลองเลี้ยงส่วนตัวผมเลยก็ ไม่อยากให้ลงทุนไปในการทำคอกแบบถาวร อยากให้ทำแบบ ดูตัวเองนะครับว่าชอบในการเลี้ยงหมูป่าไหม เพราะถ้าเลี้ยงไปแล้วลงทุนไปในการทำคอกแบบถาวรแล้ว เราเลิกเลี้ยงเราก็จะได้ไม่ต้องเสียดายในการ ลงทุนทำคอกอะครับ สุดท้ายสำหรับมือใหม่ที่คิดจะเลี้ยง แล้วยังไม่รู้ว่าจะทำคอกแบบไหนนะครับ ก็ทำแบบของผมนี่ก็ได้ครับ หาไม้ไผ่ ไม้เหลือใช้ปีกไม้บ้าง ในบ้านนะครับที่หาได้ เลี้ยงได้เหมือนกันครับทำคอกแบบประหยัดแบบลดต้นทุน ทำง่ายๆครับ อย่าไปคิดมาก ในการทำคอก ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเพจพี่ทองหมูป่าหมูดำสัตว์เศรษฐกิจยอดนิยมเพจใหม่เพจนี้ด้วยนะครับ เพิ่งเริ่มทำครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ